ขออีกหน่อยขออีกหน่อย แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ เป็น สวัสดีเพื่อนๆน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Note Racing นะครับ วันนี้มีรีวิว 110 คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า มีอะไรบ้างนะครับ เป็นอะไรแบบว่าอะไรราคางบประหยัดประหยัดนะครับ ดูจากแล้วเป็นราคาแบบงบที่แบบว่าน้องๆจับต้องถึงกันได้นะครับ ก็ แต่งทั้งคันทั้งคันจริงๆครับก็ใช้ได้ราคาก็ ไม่แรงราคาไม่แรงนะเดี๋ยวไงล่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยไป ก็ตอนนี้นะครับอยู่กับนี่เจ้าของรถน้องก๊อตนะครับ น้องก๊อต
ครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ นี่มาเริ่มกันเลยไหมแม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ชุดบนปั๊มบนครับ
ครับ อิตาลี
ปั๊มอิตาลีโลโก้แดงนะ
ครับ
นี่โลโก้แดง
พันกว่าบาทซีลแท้
1,000 กว่าบาทสินแท้นะครับ ไปดูอีกฝั่ง
ฝาจำไม่ได้ฝาเด็ดเท่านั้น
ฝาอะไรนะ
ฝา อะไรก็ไม่รู้ลืม
ฝาอะไรก็ไม่รู้ครับน้องๆเท่าไหร่ราคาก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ปั๊มอิตาลีเหมือนกันใช่ไหม
โลโก้ขาวครับ
ปั๊มอิตาลีโลโก้ขาวครับตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ไม่ถึงพันแต่ผมจำไม่ได้800-900อ่ะ
ประมาณ800-900นะราคาน้องจำไม่ได้ครับอย่าด่าว่ากันนะครับผม ก็
อะไรมันนานมันลืม
นี่ชุดหน้า
จานครับพันกว่าบาท
จานจำยี่ห้อได้ไหมไม่ได้
ทำได้ครับ
<laughs> จานก็จำยี่ห้อไม่ได้นะครับ 1,000 กว่าบาทก็ปั๊มไปเป็น
นานจัด เป็น
ปั๊มเต่า
เต่าครับ
นะครับพร้อมขาจับมาแล้วก็สาย
พันกว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทนะครับ
ครับ
โอเค
ก็
ไปเดี๋ยวดูต่อ ก็ต่อไปก็นี่เครื่อง เอาสีแข้งก่อนแข้งนี่เป็น
ลอกครับ
ลอกสีใช่ไหม
แข้งคันมือเอามาลอกสีครับ
นี่เป็นแข้งคาดมือนะครับเป็นแข้งเดิมป่ะหรือแข้งอะไรครับ
แข้งซื้อมาครับแข้งเทียม
แข้ง ตรงรุ่นป่ะ
ตรงครับ
เป็นแข้ง110ตรงรุ่นนะครับเนี่ยก็
แล้วก็พักเท้าเนี่ยครับ
นี่พักขาปีเนียมนะครับ
980น็อตด้วยครับตัวธรรมดา
พร้อมน็อตนะครับ980แล้วก็
แล้วก็ขาเบรกหลังประมาณ700ครับ
เบรก ดูงานของใครรู้ปะ
เป็น เหล็กจำไม่ได้ครับซื้อมา
ซื้อนานแล้วใช่ไหม
ซื้อที่ร้านมา
แล้วก็ขาตั้งเลทใช่ไหม
ก็ขาตั้งคู่เหล็กครับประมาณ
เลทนะครับ
700ครับ
700มาดูชุดหลังต่อ
โชคว่าแกนลงอันนี้ ซื้อมาพันกว่าบาท
โชว่าแกนลุงนะครับเนี่ยน้องๆก็นานแล้วใช่ไหม
เทียม
ของเทียม 1,000 กว่าบาทแล้วก็เปลี่ยนหูปะ
นานแล้วครับ เปลี่ยน
เปลี่ยน
ใส่เป็นหูโหลดครับ
ใส่หูโหลดนะครับ
ก็บางท่อ
บางท่อ
5D
5D คาร์บอน
350 บาท
300 กว่าบาท
ประมาณนั้น
ล้
ก็เป็นล้อซูเปอร์แดกครับ
อซูเปอร์แดกนะครับ
ประมาณ 1,450 ครับ
1,400นี่เป็นไงยางหน้าหลังเท่าไหร่เนี่ย
หลัง 50/100 ครับของคาเมล
คาเมลธรรมดายางหน้าก็
ข้างหน้าเป็นเบอร์ 50/90 ครับ
50/90ประมาณ18เนาะ
ครับ
18โอเคครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ อะไร ไม่รู้ว่ารีวิวไปเร็วไปหรือเปล่านะ นี่เป็นอาร์มของอะไรเนี่ย
อาประวานครับ
อาร์มประวานนะครับบังโซ่ใบเขาเรียกอะไรบังโซ่
บางโซ่ ประวานด้วย
ประวานนะ
ก็เป็นขาตั้ง
ขาตั้ง
เดียว
นี่
300 กว่าบาทครับ
รูปตีนเลยเนี่ย รูปเท้าด้วยรูปเท้าแมวไง เท้าแมวนะครับแล้วคันเกียร์
แล้วก็ คันเกียร์300 กว่าบาทครับผมจำไม่ได้
มียี่ห้อไหมมีแบรนด์ไหม
ไม่น่าจะมีนะผมว่า
จำแบรนด์ไม่ได้นะครับ
แบนไม่ได้
จำแบรนด์ไม่ได้โช้คหน้าเป็นโช้คเดิมนะ
โช้คเดิมครับแล้วก็โหลดนะครับประมาณ2
โช้คเดิม
นิ้วครับ
โหลด2 นิ้วนะครับดูทรงดีน้องๆทรงแม่งโคตรได้ทรงแบบ จะกึ่งแว้นนะครับ
ประมาณนะครับ ประมาณ
ก็แว้นเลยนะ แว้น
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ใต้เบาะมีอะไรไหมนี่เบาะเอก
บอกเอกแท้ครับ
เบาะเอกแท้นะครับน้องๆ1,000 กว่าบาทปะ
ประมาณนะครับ
ประมาณนั้น นี่
เล็กชุดใหญ่ครับ
ใต้เบาะก็ถังน้ำมันเดิมนะเด็กคูเลตชุดได้
ชุดใหญ่ครับ
ใช้ได้ปกติ
ใช้ได้ปกติครับ
โอเคใช้ได้ปกติมาดูกัน ใช้ได้จริงปะ นี่ ใช้ได้นะครับเสียงร้องกันเลยทีเดียวนะนี่คุ้นๆไหมนกตวงสิทธิ์นะครับ
สำนักนี้ก็อีกแล้ว
นี่ เอ้ยถามหน่อยไอ้นี่เจาะเองใช่ไหมครับ
เจาะเองครับ
เนี่ย
เอาบอสเจาะ
บอสเจาะ เนี่ยเดี๋ยวพี่เอารถพี่มาให้เจาะบ้างนะ
ได้ครับ
<laughs> นี่ฮะเจาะ
ขี้ขึ้นหัวที่จังเลย
<laughs> นี่ครับก็เป็น ชุดสีนี่เป็นสีเดิมคู่ตัวโรงงานเนาะ
ซื้อมา
อ๋อซื้อสีตอนแรกเป็นสีอะไร
สีดำแดงครับ
ดำแดงแล้วก็เปลี่ยนชุดสีเป็นแท้ไหม
ยังเปลี่ยนมาเป็นสาม ไม่ได้ครับ
ไม่แท้
3,000ครับ
อันนี้คือชุดสีเคลือบแก้วใช่ไหม
ครับ
เคลือบแก้วที่นี่นะครับสถานที่เราเองนะครับที่ขอบคุณสถานที่นะครับพี่เมย์ร้านพี่เมย์ครับเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดอีกทีแล้วก็เฮ้ย น็อตเลดทั้งคันปะ
ทั้งคันดิทุกจุดเลยครับ
น็อตเลดทั้งคันนะครับทุกจุดก็นั่นแหละราคาก็ จำไม่ได้นะไม่กี่พันแล้ว
หลายบาทอยู่
ก็รวมๆแล้วก็10,000 กว่าบาท 20,000 ไม่เกิน
ประมาณนะครับ
ประมาณนะครับประมาณไม่เกิน 20,000 นะครับน้องๆรถ
รวมอะไร
สวยนะ ก็คือ
ไม่เกิน20,000
บอกสเต็ปเครื่องเอาอยากรู้สเต็ปเครื่องดิเพราะคอท่อมันใหญ่เนี่ยดูดิ
57ชักเดิมครับ
นี่มันพูดแล้วนะครับทุกคนจำไว้นะมันบอกว่าอะไรนะขออีกที
57ชักเดิมครับ
57ชักเดิมนะครับ อยากฟังเสียง
ได้
ไม่รู้ว่าเสียงมันจะก้องหรือเปล่านะเดี๋ยวลองสตาร์ทเพราะว่าเราอยู่ในห้องเคลือบแก้วนะครับ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย ท่อ จะได้ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ เป็น
มาดัง
ท่อเป็นกึ่งหมกเนาะใช่ไหม
ผ้าตะแกรงครับ
ผ่าตะแกรงนะครับ
ตะแกรง
โอเค
ไม่ดังเท่าไหร่
ไม่ดังมากนะครับ
แต่ก็โดนตำรวจจับหลายรอบแล้ว
<laughs> ยังไงก็ฝากพี่ๆดูแลน้องๆด้วยอ้าวไม่ใช่ไง
ไทย
ยังไงก็คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับ พี่เมย์คาแคร์นะครับ นี่เลย คาแคร์เมย์คาแคร์นะครับไพศาลีนะครับ ขัดล้างเคลือบสีเคลือบแก้วรถนะครับผม โทรนะครับ 0829693644 นะครับเดี๋ยวผมทิ้งหน้าเฟซพี่เมย์ไว้ให้แล้วก็ ทิ้ง นั่นแหละครับเบอร์โทรไว้ให้นะครับยังไงก็ ฝากด้วยครับเดี๋ยวไปดูรีวิวร้านนิดนึงนะครับยังไงก็ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ